สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีมะเส็ง ในช่วงเดือนมกราคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณ และรวมไปถึงในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย ผู้จัดอยากจะขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่า ถ้าคุณมีชีวิตที่ปกติแล้วก็มีความสุขดีเนี่ย เอ่อ ไพ่ก็จะไม่กล่าวถึงคุณ ฉะนั้น เอิ่ม ถ้าเกิดว่า เป็นเช่นนั้นเนี่ย หมายความว่า คุณคือคนที่โชคดีแล้วนะ เพราะว่าในคำทำนายของไพ่ชุดนี้เนี่ย เบื้องบนเขาเลือกที่จะพูดถึงคนที่มีปัญหาจริงๆ แล้วอยากจะเอ่อให้คำแนะนำกับคนเหล่านั้น ซึ่งตอนนี้ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นในไพ่เนี่ย เอ่อ มันมีไพ่ The Death ที่เป็นไพ่กับหัว แล้วก็มีไพ่ The Empress ถ้าดูจากสอง ใบนี้เนี่ย หมายความว่า สถานการณ์ของใครบางคนเนี่ย ในตอนนี้ เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาเนี่ยถูกทอดทิ้ง ถูกแบ่งแยกในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าการที่เขาจะต้องอยู่ตรงนี้ กับใครบางคนทั้งที่หมดรักหมดศรัทธา หมดความนับถือต่อกันแล้ว แต่ก็ยังต้องมีภาระหน้าที่ ที่ยังจะต้องผูกพันหรือจะต้องทำอะไรร่วมกันนะ หรืออาจจะเป็นประเภทอยู่บ้านเดียวกัน แต่ว่าไม่พูดกันเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะนี้เกิดขึ้น รวมทั้งพลังงานของไพ่ The Emperor ที่เป็นไพ่กลับหัว ซึ่งอยู่ใกล้กับไพ่ The Death อันนี้ก็บ่งบอกให้รู้ว่า สาเหตุเนี่ยมันเกิดจากพฤติกรรมของใครบางคนที่ ไม่ลดลาวาศอกให้กันนะ ไม่ให้เกียรติแล้วก็ไม่รับฟังซึ่งกันและกันในฐานะของคนที่อยู่ด้วยกันมา จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราอยู่ด้วยกันมาเนี่ยเรารู้จักนิสัยธาตุแท้ตัวตนของกันและกัน เป็นอย่างดี ซึ่งคุณจะมาโกหกอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ว่าไม่ใช่ คุณยังไม่รู้จักฉันดีนะมันมันไม่ได้เป็นไปในลักษณะนั้นแต่ในเหตุการณ์นี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยใช่ฉันเป็นอย่างเงี้ย แล้วจะทำไมอ่ะฉันจะไม่แก้ไขนะ คนคนนั้น หรืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะต้องยอมรับเขาให้ได้ในแบบที่เขาเป็น ทีนี้มันก็เลยเกิดความรู้สึกที่ว่า เอ่อมันไม่แฟร์ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะต้องมานั่งทนหรือจะต้องมานั่งเอ่อ เป็นฝ่ายเสียเปรียบกับอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ความสัมพันธ์อันเนี้ย เอ่ออยู่รอดซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นในลักษณะนั้น แต่ตอนนี้เนี่ยเอ่อดูเหมือนว่าใครบางคนน่ะเริ่มที่จะแบบว่าไม่แคร์แล้วเริ่มที่จะหันหลังให้กับคนคนนั้นเพื่ออะไรเพื่อ เป็นการให้บทเรียนกับใครบางคนนะ ในเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะนี้เกิดขึ้น เอ่อเดี๋ยวผู้จัดจะมาพูดถึงก่อนในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนทั่วไปนะ เอ่อสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นเนี่ย บางครั้งเนี่ยนะ พฤติกรรมของใครบางคนในเหตุการณ์เนี้ย เอ่อบางทีเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะ แล้วก็มีกินมีใช้แบบว่าเหลือกินเหลือใช้แล้วแหละนะ แต่บางครั้งเนี่ยเขาก็ยังติดอยู่กับความเคยชินที่ว่า เขา ยังไม่ ไม่มีคำว่ารู้จักพอนะ อันนั้นน่ะก็ไม่เป็นไรถ้าคุณไม่รู้จักพอถ้าเกิดว่าคุณจะหามาเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีแต่บางครั้งเนี่ย สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นในไพ่เนี้ย มันเหมือนกับว่าคุณไม่รู้จักพอแต่คุณไปเบียดเบียนคนอื่นหรือว่าคุณปฏิบัติกับคนรอบข้างอย่างไม่เป็นธรรมไม่ว่าจะเป็นลูกจ้าง เอ่อพี่น้องคนใกล้ตัวนะอันเนี้ยมันจะเป็นในลักษณะนี้ที่เกิดขึ้นเพราะว่าอะไร เอ่อ ไพ่สี่ถ้วยเนี่ยนะแล้วก็ไพ่หกเหรียญ บ่งบอกให้รู้เลยว่าใครบางคนเนี่ยที่จะต้องทนอยู่ตรงเนี้ย ถึงแม้ว่าเอ่อเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมแต่ว่า ไพ่สี่ถ้วยน่ะบ่งบอกให้เขารู้เลยว่าเอ่อ คือเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาไม่มีทางเลือกซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็รู้แหละก็เลยเลือกที่จะปฏิบัติกับเขาแบบนั้นนะ ทีนี้เอ่อไพ่ก็อยากจะเตือนว่าคุณอยู่ตรงนี้ด้วยกันเนี่ยนะ เอ่อคุณก็มีส่วนร่วมที่จะช่วยเหลือพึ่งพากัน ไม่ว่าจะเป็นในฐานะไหนไม่ว่าจะเป็นในฐานะลูกจ้างหรือเจ้านาย หรือเพื่อนฝูงคนที่ทำธุรกิจอะไรร่วมกันก็แล้วแต่คุณทั้งคู่มีความสัม มีความสำคัญต่อกันนะแต่ทีนี้ในเหตุการณ์เนี้ยมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ถูกปฏิบัติแบบว่าเหมือนคนจนตอก แล้ว สถานการณ์ ในเหตุการณ์เนี้ยใครบางคนนี่ก็ พยายามนะ ยอมทุกอย่างยอมทุก ปัญหาทุกข้อแม้ที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยยัดเยียดให้กับเขานั่นก็คือพลังงานของไพ่เจ็ดไม้เท้าเพื่ออะไรเพื่อที่ว่า เขาจะได้อยู่ตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ตาม ถ้าเป็นในเรื่องของการงานเนี่ยตอนนี้เขาเริ่มรู้แล้วว่ากฎระเบียบในที่ทำงานเนี่ย มันเริ่มเปลี่ยนไปเริ่ม ไม่มีความเป็นธรรมกับลูกน้องลูกจ้างนะเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่ The Emperor ที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็ไพ่เอ่อ The Empress เอ่อไพ่ราชินีถือเหรียญ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไพ่สองใบเนี้ยเป็นไพ่พลังงานที่ดีเลยนะถ้าเกิดว่าเขาไม่มาขึ้นอยู่กับไพ่ที่เป็นพลังงานในด้านลบ เช่นไพ่เอ่อ The Death ที่เป็นไพ่กลับหัวแล้วก็ไพ่เอ่อ The Emperor ที่เป็นไพ่กลับหัว เพราะว่าเป็นสถานการณ์ที่เอ่อ คนคนนี้ ต่อให้เขาเป็นคนที่ใจดีมีความมั่นคงมีเงินทอง มีภาพพจน์ที่ดีแต่ตอนนี้เขาไม่แคร์แล้วเขาเริ่มเขาเปลี่ยนไปเป็นคนที่เอ่อเห็นแก่ตัว นะคิดถึงแต่ความต้องการของตนเป็นใหญ่นะ เหตุการณ์นี้มันก็จะเป็นในลักษณะนี้แล้วถ้าเกิดว่า คุณมีปัญหาในที่ทำงานเนี่ย เอ่อ คุณก็จะต้องระวังเลยแหละเพราะว่าพลังงานของไพ่ The Hangman เนี่ย เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเอ่อคอยโปรเทคตัวเองอยู่ตลอดจากการถูกจับผิด เพราะว่ามันมีโอกาสนะที่เขาอยากจะลดพนักงานลดค่าใช้จ่ายแล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า เออปีนี้ฉันจะรอดไหมนะฉันจะถูกไล่ออกหรือเปล่าจะโดน lay off ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ไอ้ lay off เนี่ยเออเขา ก็มีแหละคิดอยู่ในหัวว่าเขาก็อยากจะต้อง lay off พนักงานแต่บางคนน่ะเขางกเขาไม่อยากทำแบบที่ถูกต้องบางทีเขาก็เลยใช้วิธีที่จะจับผิดพนักงานแล้วไล่เขาออก ให้งานที่มันเกินกำลังให้งานที่บางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้ train มาแต่ก็ add เพิ่มเข้ามา add เพิ่มเข้ามาแต่ว่าเอ่อ อะไรอะค่าแรงเท่าเดิมแต่ให้เขาทำงานเยอะขึ้น เอ่อมากตำแหน่ง แล้วทีนี้ถ้าบางครั้งเนี่ยคุณไม่มีความชำนาญคุณมีโอกาสที่จะผิดพลาดแล้วเขาแคร์ไหมเขาไม่ได้แคร์เขา plan อย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าเขาอยากจะบีบให้คุณออก ฉะนั้นคุณก็ต้อง เอ่อเตรียมตัวให้ดีนะเตรียมหาทางหนีทีไล่ให้ดีแต่ว่าถ้าคุณอยากรู้ว่าเอ่อ ปีหน้าเนี่ยฉันจะอยู่ เอ่อรอดหรือเปล่าจะถูกไล่ออกไหมสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะเหมือนกับว่าคุณก็ยัง ได้อยู่ตรงนี้ต่อไปนะ ถึงแม้ว่าคุณจะหมดศรัทธาในที่ทำงานแห่งนี้ หรือแม้ว่าคุณจะหมดความสุขไปแล้วก็ตาม นั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Death ที่เป็นไพ่กลับหัว นะ คุณมีความรู้สึกแหละว่าคุณก็อยากจะออกตรงออกจากตรงเนี้ย คุณก็ไม่อยากจะทนเหมือนกันน่ะ เพราะปฏิบัติกับฉันเหมือนคนแบบไร้ค่า แบบว่าเหมือนคนจนตอก ใครอยากจะมาทำงานให้กับคนที่แบบว่าเห็นเราเป็น อะไรแบบนั้นน่ะนะ แต่ทีนี้มันก็มีความจำเป็นน่ะนะ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่อ่ะ คุณก็ต้องนึกถึงความสุขของครอบครัว ความสุขของคนส่วนรวม เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายรออยู่ อันนั้นน่ะเหมือนเป็นหน้าที่ของคุณ แล้วพลังงานของไพ่แปดดาบเนี่ยก็บ่งบอกให้คุณรู้ว่า คุณก็ยังจะต้องทนอยู่ตรงนี้แหละ ถึงแม้ว่าคุณไม่มีทางเลือก บางทีเนี่ย การทนของคุณเนี่ยอาจจะ เอ่อเหมือนกับรอให้สถานการณ์มันบังคับอ่ะ คุณถึงจะต้องออกจากตรงจุดนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่ผู้จัดมองเห็น แต่ว่าก็ยังหรอก ยังไม่ไม่มีการที่ว่าคุณจะต้อง เอ่อเปลี่ยนแปลงโยกย้ายออกจากจุดเดิมอะไรอย่างเงี้ยไม่นะ อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งดีสำหรับคุณก็ได้ เพราะว่าตอนนี้งานมันหายาก แล้วไพ่เอ่อ หนึ่งถ้วยเนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่ สิ่งที่คุณกุ้มใจนะ มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ มีก็แต่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงเอ่อตัวคุณเอง คุณจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ แล้วคุณจะต้องปรับความคิดความคาดหวัง กับการที่คุณอยู่ตรงเนี้ย ก็คือไม่ต้องไปหวังสูงนะ แล้วก็ไม่ต้องไปคิดมากไอ้เรื่องศักดิ์ศรีเรื่องอะไรเนี่ยไม่ต้องไปคิด เอาแค่แบบว่าให้เราเนี่ยอยู่รอดไปวันๆ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด คือเป็นลักษณะนี้เลยนะ ในเรื่องการงานของคุณ แล้วก็ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ตอนเนี้ย บางคู่เนี่ยตอนนี้แยกกันอยู่นะ แยกกันอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างที่ผู้จัดกล่าวมาตั้งแต่แรกอะว่า บางครั้งเนี่ยนิสัยอะไรต่างๆเนี่ยไม่ยอมกัน แล้วบางทีเนี่ย ถ้าเป็นพลังงานของไพ่ The Emperor ที่เป็นไพ่กลับหัวเนี่ย คนคนนี้บางครั้งไม่มีเหตุผลน่ะนะ แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเขาจะเจ้าชู้ เขาจะเล่นการพนัน เขาจะทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องเขาทำได้นะ แต่คนเป็นเมียเนี่ยทำอะไรไม่ได้ กระดิกอะไรไม่ได้เลยนะ แล้วทีนี้เนี่ยมันก็เลย จะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบว่า เย็นชาแล้วก็ตายซาก มันไม่มีความรัก มันไม่มีความนุ่มนวล เพราะว่าคุณดันมา มีคู่ครองที่เป็น ลักษณะนิสัยแบบนี้เขาอาจจะมีตำแหน่งมีหน้าที่มีการงานที่ดีนะมีอำนาจมีความมั่นคง แต่ในด้านจิตใจของคุณแล้วเนี่ยนะ มันห่อเหี่ยวมากๆนะถ้าเกิดว่าคุณอยู่ตรงอยู่เอ่อตรงนี้กับคนคนนี้เนี่ย ความรักกระหนุงกระหนิงไอ้เรื่องโรแมนติกเนี่ยไม่มีเลย แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า เอ่ออย่างที่ผู้จัดบอกอะที่ผ่านมาคุณพยายามทนแต่ตอนนี้คุณเริ่มทำให้เขาเห็นอะว่า เอ่อคุณเย็นชาคุณทำให้เขาเห็นว่า สิ่งที่เขาทำน่ะคุณไม่โอเคนะไอ้ที่ทนทนมาน่ะ คุณอยากจะ รอดูว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างแต่ตอนนี้มันไม่เปลี่ยนแปลงคุณก็เลยเลือกที่จะ เหมือนกับว่า เออเธอปฏิบัติกับฉันอย่างนี้ฉันก็ทำแบบนี้ใส่กลับไปมั่งให้คุณรู้มั่งว่าเออเป็นยังไง การที่โดนกระทำแบบนี้รู้สึกยังไงนะแล้วตอนนี้คุณอาจจะห่างกันหรือว่า คุณเลือกที่จะแบบว่า แยกกันอยู่ชั่วคราวหรือกรณีบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่า อาจจะแยกตัวไปเอ่อท่องเที่ยวไปอยู่ต่างถิ่น ต่างที่กันนะกลับไปหาแม่หาพ่ออะไรก็ได้นะที่เหมือนกับว่าที่ที่ให้ความอบอุ่นกับคุณนะนะแยกกันชั่วคราว เพื่ออะไรเพื่อให้บทเรียนกับคนคนนี้ แล้วทีนี้เอ่อสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะ คุณทั้งคู่ก็มีโอกาสที่จะ กลับเข้ามานะ เอ่อพูดจาหรือว่าเอ่อยอมอ่อนข้อให้กันนะเพราะว่า มันมีไพ่หนึ่งถ้วยนะแล้วก็ มีไพ่เอ่อ The Emperor แล้วก็ไพ่ ไพ่ The Death ที่ปกติแล้วถ้าเป็นไพ่หน้าตรงเนี่ย ไพ่ The Death เนี่ยหมายความว่าจบแล้ว ความสัมพันธ์ของคุณทุกสิ่งทุกอย่างต่อให้คุณพยายามที่จะอดทนอะไรยังไงเนี่ย เขาเป็นฝ่ายที่จะจบเขาเป็นฝ่ายที่จะเลือกเดินออกไปจากคุณแบบคุณ หยุดเอาไว้ไม่ได้ละไอ้พลังงานของไพ่ใบนี้ถ้าเป็นไพ่หน้าตรงแต่ถ้าเป็นไพ่กลับหัวหมายความว่า ยังยังไม่จบความสัมพันธ์ของคุณแต่ในความรู้สึกของคุณคุณอาจจะจบไปแล้วแต่อย่างเดียว คุณมีโอกาสที่จะกลับมาคุยกัน นะ เอ่อแล้วพลังงานของไพ่เอ่อ The Emperor ที่เป็นไพ่กลับหัวเนี่ย คนคนนี้ อาจจะได้รับบทเรียนอะไรบางอย่างเวลาที่ไม่มีคุณเพราะอะไร เขาก็รู้สึกไร้คุณค่าสิเพราะเอาจริงๆแล้วนิสัยแบบนี้ใครจะไปอยู่ใกล้ๆเขาไม่มีแล้วเขาเขาไม่กล้าไปทำแบบนี้กับคนอื่นเขาเลือกที่จะทำกับคนใกล้ตัว ฉะนั้น พอแยกกันสักพักเนี่ยเขาจะได้มองเห็นตัวเขาเอง ว่าไอ้สิ่งที่เขาทำน่ะมันไม่ถูกต้องแต่เขาเลือกปฏิบัติเขาไม่กล้าไปทำกับคนอื่นทีนี้เขาก็จะคิดได้ อาจจะย้อนกลับเข้ามานะทำตัวแบบว่าเชื่องหรือว่าลดอีโก้ลด อำนาจบาดใหญ่อะไรของเขาเนี่ยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่คุณว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเนี่ยก็ พบกันครึ่งทางก็ยังดีอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมกราคม ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นก็คือคุณก็ยังอยู่ตรงนี้แหละทำหน้าที่ของคุณไปแล้วก็ เอ่อคุณจะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง ให้มากที่สุด แล้วถ้ามีเวลาก็อย่าลืมออกไปหาความสุขแล้วก็ไปหากิจกรรมดีๆทำเพื่อให้ตัวเองเนี่ย เอ่อรู้สึกมีค่าแล้วเราก็จะได้ไม่ไปโฟกัสกับไอ้เรื่อง แบบนั้นนะไอ้เรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆที่เรารู้เนี่ย เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรใครไม่ได้ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนตัวเราเอง ก็ขอให้คุณโชคดีในปีใหม่นี้ แล้วก็โชคดีกับทุกการตัดสินใจของคุณและถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะและอย่าลืมกดติดตามช่องของเอ่อผู้จัดเอาไว้ด้วยเพื่อที่ว่าคุณจะได้เอาไว้ตรวจดูเอ่อดวงชะตาของคุณผู้จัดจะทำคลิปวิดีโอขึ้นมาทุกเดือนขอให้คุณช่วยติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ